วิธีสั่งซื้อสินค้า dropship ใน youpik ให้กับลูกค้า แบบโอนเงิน ทำยังไง มาดูกัน สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊กพิรมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ของผมนั่นเองนะครับ ก็ในวิดีโอนี้มีอะไรนะครับ ในวิดีโอนี้จะอยู่ในส่วนของวิธีการสั่งซื้อสินค้านะครับ แบบ dropship ให้กับลูกค้านะครับ เมื่อลูกค้าเนี่ยสั่งซื้อสินค้าเข้ามาจากสื่อโซเชียลต่างๆ ที่เราเอาไปทำการโปรโมทไว้ นะครับ ที่เราไปโพสต์ไว้นะครับ ในสินค้าใน youpik ทุกตัว นะครับทำ dropship ได้นะครับ โอเค ทีนี้วิธีการทำ dropship เนี่ย เมื่อลูกค้าทำการสั่งซื้อสินค้ามาแล้วทำการโอนเงินมาให้เราแล้วเนี่ย เราจะต้องทำการสั่งสินค้าให้กับลูกค้า มาดูกันว่าทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องเข้าไปในสินค้าที่ลูกค้า สนใจ นะครับ เข้าไปในสินค้าที่ลูกค้าสนใจ สมมุติว่าผมไปทำการตลาดไว้ใน ส่วนของMarketplace นะครับ แล้วก็มีลูกค้าสนใจแหละสั่งซื้อสินค้าเข้ามานะครับ1รายการ สินค้าเข้ามา1รายการก็จะเป็นสินค้าตัวนี้นะครับ นี่มีการคุยสนทนากันนะครับ เนี่ยเขาก็สั่งสินค้าเข้ามา พอสั่งเข้ามาเสร็จเขาโอนเงินมาแล้วนะครับ ผมก็จะทำการ อันนี้คือวิธีการคุยนะครับ คือจะให้เขาสั่งซื้อเองหรือว่าเขาจะ ถ้าเขาไม่สั่งซื้อเองนะครับ เราก็จะต้องสั่งซื้อและให้เขาโอนเงินให้เราพอเขาโอนเงินเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ เราก็เข้ามาซื้อสินค้าในแอปแบบนี้ นะครับ เราอาจจะได้ค่าคอมมิชชั่นไม่เยอะนะครับ แต่ว่าเราจะได้ฐานลูกค้าเข้ามาแล้ว1ท่าน ถูกไหมครับ เสร็จแล้ววิธีการสั่งซื้อก็คือ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วเนี่ย ให้เราเข้ามากดตรงคำว่าซื้อเลยตรงนี้นะครับกดเลยนะครับ กดซื้อเลย พอกดซื้อเลยเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ลูกค้าเขาเอาสีแดงถูกไหมครับ เขาใช้สีแดงเราก็ เลือกสีแดงนะครับ แล้วก็กดซื้อเลยนะครับ จำนวนตรงนี้เนี่ยแล้วแต่ลูกค้านะครับ เราสามารถเลือกซื้อได้เช่นกัน ถ้าซื้อเพิ่มก็ได้เพิ่มนะครับกดซื้อเลย ซื้อเลยนะครับ สีแดง ทีนี้ที่อยู่เนี่ยนะครับ เราจะต้องทำการเปลี่ยนแปลงแล้ว นะครับ ที่อยู่เราจะต้องทำการเปลี่ยนแปลงก็คือต้องเข้าไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขที่อยู่ตรงนี้ นะครับ ก็เข้าไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขที่อยู่ตรงนี้เลย เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เข้ามาเพิ่มที่อยู่ตรงนี้นะครับ เพิ่มที่อยู่ลงไป เพิ่มที่อยู่ลงไปเสร็จแล้วให้เราเลือกเอาไว้เลยว่า อันนี้คือเขาเป็นลูกค้า ของเราก็กดเอาไว้เป็นการทำความเข้าใจนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อของเขาลงไป เดี๋ยวผมขอเวลาใส่ชื่อนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ อ่ะ มาดูกันนะครับว่าเราพอหลังจากที่เราใส่ข้อมูลไปแล้ว ข้อมูลที่เราต้องใส่นะครับ สังเกตไหมว่า พอเราใส่ข้อมูลไปแล้วเนี่ยเบอร์โทรศัพท์ใส่ชื่อใส่เบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ใช่ไหมครับ ที่อยู่เนี่ยต้องใส่ให้ถูกนะครับ ถ้ามีหอพักมีตำบลมีอะไรเงี้ยต้องใส่ตำบลลงไปด้วยนะครับ บางคนไม่ใส่ตำบล นะครับ ส่วนข้างล่างตรงนี้เนี่ยนะครับ จะเป็นในส่วนของอัตโนมัติ ซึ่งเราเนี่ยเอานิ้วมาจิ้มเนี่ยเขาก็จะมีให้เราเลือกแบบนี้ขึ้นมา เราก็เลือกได้เลยนะครับ แล้วเราก็จะเลือก ขึ้นมา มันก็จะเป็นระบบขึ้นมาให้เรา ติ๊กเลือกเป็นเมนูแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเลือกรหัสไปรษณีย์นะครับ เช็คความถูกต้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าที่อยู่ถูกไหมเห็นไหมที่อยู่ผมพิมพ์ผิดนะครับ ที่อยู่ของเขาเนี่ยนะครับพอดีดูไกลๆเนาะสายตาของคนแก่ โอเคนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยเราก็กดบันทึกและใช้งานนะครับ ก็กดบันทึกและใช้งาน ได้ไหมได้ไหม เขามีอะไรให้เราต้องแก้ปะเดี๋ยวเราผมลองกดทีหนึ่งนะครับโอเค บันทึกและใช้งาน พอกดบันทึกและใช้งานเนี่ยนะครับ เราจะยังใช้ไม่ได้นะ เราจะยังใช้ไม่ได้นะครับ ให้เราดูตรงชื่อเขาก่อน ตรงนี้นะครับ เพื่อให้ตรงนี้มีชื่อขึ้นมา ก็เอานิ้วจิ้มเข้าไป ปั๊บ เห็นไหมครับ พอเราเอานิ้วจิ้มเสร็จแล้วเนี่ยที่อยู่ของลูกค้าเนี่ยจะวิ่งขึ้นมาในระบบให้เราแบบนี้ นะครับ อันนี้จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่เป็นเบอร์โทรศัพท์ของเขาอยู่แล้ว ตรงอีเมลเนี่ยก็ใช้อีเมลเราใส่ไปก่อนนะครับ เพราะว่าอีเมลเขาไม่มีถูกต้องไหม เวลาการสั่งซื้อเนี่ยในระบบเนี่ยมันจะให้เราใส่อีเมล นะครับ โอเค เบอร์โทรศัพท์ ถูกต้องแล้วนะครับ ระยะเวลาในการรับสินค้าก็จะประมาณนี้ นะครับ แล้วก็เข้ามาดูข้อมูล นะครับ มีค่าจัดส่ง แต่ว่าค่าจัดส่งเป็นค่าจัดส่งฟรี ลูกค้าก็จะ ได้รับสินค้าในราคา 1,400 1,049 บาทนะครับ สินค้าตัวนี้นะครับ มาแรงนะมาเร็วมากนะครับ สินค้าเนี่ยจะถูกจัดส่งถึงลูกค้าประมาณวันที่ 10 ก็คือน่าจะเป็นวันจันทร์ ประมาณวันจันทร์ นะครับ ประมาณวันจันทร์ลูกค้าจะได้รับสินค้า 3 วันนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดนะครับ มีอะไรต้องแก้ไขไม่มีแล้วนะครับ ถ้าของท่านใดมีเลขกำกับภาษีจะใส่ก็คือใส่ไปได้เลยนะครับเสร็จแล้ว ก็กดสั่งซื้อ พอกดสั่งซื้อเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ วิธีการ ของผมเนี่ยคือของผมเนี่ยไม่ได้เลือกเป็นแบบเก็บเงินปลายทาง แต่ว่าลูกค้าโอนเงินมา พอลูกค้าโอนเงินมาใช่ไหมครับ ผมก็จะเข้าไปทำการเลือกแบบ Mobile Banking หรือว่าเป็นแบบการโอนเงินนะครับ เป็นแบบการโอนเงินนะ ก็กดเข้าไปครับ พอผมจิ้มเข้ามาแล้วเนี่ย ผมจะเลือกวิธีการโอนเงินโดยการโอนเงินผ่านธนาคาร กสิกรไทย ผมก็เลือกธนาคารกสิกรให้เป็นปุ่มสีแดงแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็กดชำระเงินตรงนี้นะครับ กดชำระเงิน พอผมกดชำระเงินนะครับก็รอระบบมัน gen code ให้เราแป๊บหนึ่ง ระบบเนี่ย gen code ให้เราแล้วเรียบร้อยให้เราสังเกตข้างบนตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าเวลามีเวลาให้เราประมาณ50 นาที นะครับถ้าหลังจากนี้เราไม่ชำระเงินระบบตรงนี้มันจะตัดไป เสร็จแล้วสิ่งที่เราจะเป็นจะต้องรู้ก็คือรหัสโค้ดตรงนี้ นะครับเราจะต้องทำการคัดลอกกดคัดลอกเอาไว้เลยกดคัดลอกเอาไว้เลยนะครับกดเนี่ยผมก็จะจิ้มกดคัดลอกนะกดคัดลอกจิ้มปั๊บเห็นไหมคัดลอกแล้ว ทีนี้ผมเนี่ยจะเลือกวิธีการโอนเงินเป็นการโอนเงินผ่าน Mobile Banking เพราะฉะนั้นให้เราจิ้มดูก่อนว่า Mobile Banking เนี่ยเขาให้เราทำอะไรบ้าง ก็กดเข้าไปครับ Mobile Banking แล้วเราเลื่อนลงมา ของกสิกรเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าให้คุณเข้าไปที่ระบบของเข้าไปที่แอปของกสิกรแล้วไปเลือกหานะครับบิลการจ่ายบิลไปที่เมนูรายการใหม่ไปที่บิลอื่นๆแล้วไปหาบริษัทที่ชื่อว่า บริษัท123 Service นะครับในเลขอ้างอิงเนี่ยนะครับในรหัสของลูกค้า ใส่เลขอ้างอิงเนี่ยนะครับในรหัสของลูกค้าในรหัสของลูกค้า งงไหม ในรหัสของลูกค้านะครับส่วน หมายเลขโทรศัพท์นะครับให้ใส่ในใบสั่งซื้อ งงไหมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับไม่ต้องงงนะทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะออกเข้าไปในระบบของ ในระบบของกสิกรแล้วเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ผมเข้ามาในระบบของกสิกรแล้วผมต้องการทำการจะโอนเงินแล้วผมก็จะเข้ามาตรงคำว่าจ่ายบิลเห็นไหมครับ ผมก็กดเลยครับจ่ายบิล พอกดคำว่าจ่ายบิลเสร็จแล้วเนี่ยให้เลื่อนลงมาข้างล่างเลื่อนลงมาข้างล่างเลยนะครับเลื่อนลงมาข้างล่างให้หาคำว่าอื่นๆเห็นไหมมันจะมีคำว่าอื่นๆอยู่ ให้เราเอานิ้วจิ้มเข้าไป พอเราเอานิ้วจิ้มเข้ามาเสร็จแล้วนะครับให้เรา หาบริษัทที่ชื่อว่า123 Service ซึ่ง123 Service เนี่ยเขาจะมีโค้ดเป็นแบบนี้อยู่แล้วเห็นไหมแล้วมีบริษัทเดียวนะครับ123 Service เนี่ยให้เราจิ้มเข้าไปเลย123 Service เสร็จแล้วเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่ารหัสลูกค้าเนี่ย ให้กรอกรหัสลูกค้ารหัสลูกค้าเนี่ยนะครับให้เราเอาเลขออเดอร์ ก็คือเลขออเดอร์ตรงนี้เห็นไหมครับ เลขออเดอร์ตรงนี้ รหัสลูกค้า นะครับ ให้เราเอาเลขอ้างอิงเนี่ยอันนี้เรียกว่าเลขอ้างอิงนะครับเนี่ยเลขอ้างอิงเลขอ้างอิงให้เราคัดลอกไปคัดลอกเลยปั๊บ คัดลอกเสร็จแล้วนะครับเอาไปวางในระบบข้างบนนะครับ วางเสร็จแล้วตรงนี้ รหัสใบสั่งซื้อรหัสใบสั่งซื้อเขาให้เราใช้อะไรครับ รหัสใบสั่งซื้อ รหัสใบสั่งซื้อเขาให้เราใช้เบอร์โทรศัพท์ เราก็ต้องไปใส่เบอร์โทรศัพท์ ใส่เบอร์โทรศัพท์ลงไปครับ เบอร์โทรศัพท์อันนี้เป็นเบอร์โทรศัพท์ของใคร เป็นเบอร์โทรศัพท์ของลูกค้านะครับ ต้องใส่เป็นเบอร์โทรศัพท์ของลูกค้าเพราะว่าอะไรเพราะว่าลูกค้าเป็นคนชำระเงินแล้วก็ในระบบบิลเมื่อกี้เห็นไหมครับบิลมันขึ้นเป็นเบอร์ของเขาเพราะฉะนั้นเราต้องใส่เบอร์เนี่ยเป็นเบอร์ของเขาให้ถูกต้องไม่งั้นเดี๋ยวเวลาตัดเงินเนี่ยนะครับ มันจะตัดไม่ถูกแล้วตัดไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาไม่รู้ว่า คือใครเป็นคนจ่ายเงินโอเคเสร็จแล้วตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็น จำนวนเงินที่เราต้องจ่ายเมื่อกี้ก็คือ 1,040 เท่าไหร่ครับ 1,049 บาท ถูกปะเนี่ย จากบิล 1,049 บาท นะครับเราก็จ่ายเลย 1,000 กด 1,049 บาทแล้วก็กดตกลงนะครับกดตกลงนะ เสร็จแล้วให้เรากดตรงไปตรงคำว่าไปต่อ ก็กดเลยครับไปต่อ พอเรากดไปต่อเสร็จนะครับก็ให้เราเช็คข้อมูลของลูกค้าให้ดีว่าเลขออเดอร์ตรงกันไหมนะครับเบอร์โทรศัพท์ตรงกันไหม ถ้าทั้งสองอย่างตรงแล้วให้เรากด ยืนยัน กดยืนยันนะครับกดยืนยันปั๊บลงไป พอเรากดยืนยันเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับระบบก็จะทำการ ตัดเงินเราออกไปนะครับตัดเงินเราออกไปเสร็จแล้วทีนี้เราก็จะต้องออกเข้าไปดูที่ในระบบ นะครับของเราในแอป ผมอาจจะดูที่ตรงคำสั่งซื้อเนี่ยตรงคำสั่งซื้อนะครับตรงนี้ ชำระเงินคราวนี้เราก็ออกไปเราออกไปนะคราวนี้ลองกดย้อนออกไปนะครับแล้วเราไปดูตรง คำสั่งซื้อนะครับตรงคำสั่งซื้ออันนี้คำสั่งซื้อของผมเองนะมาแล้วเห็นไหม คำสั่งซื้อพอเรามีคำสั่งเราซื้อเองปุ๊บเราได้คอมมิชชั่น นะครับ เราได้คอมมิชชั่นลูกค้าได้สินค้าเราได้คอมมิชชั่นเห็นไหมอันนี้เขาเรียกเป็นตัว cashback นะครับที่เราจะได้คืนมา ทีนี้ก็สั่งไปแล้วนะครับก็รอดูว่าลูกค้าเนี่ยนะครับจะได้รับเงินตอนนี้เห็นไหม สั่งไปแล้วนะครับชำระเงินแล้วเห็นไหมอันไหนที่ยังไม่ชำระเงินมันจะขึ้นว่า ยังไม่ชำระเงินเห็นไหมครับยังไม่ชำระเงินเห็นไหม เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องรอดูนะครับว่า ส่วนใหญ่อันที่ยังไม่ขึ้น บางอันมีการกดยกเลิกนะครับก็คือเขาก็กดยกเลิกไป บางอันก็คือชำระเงินแล้วชำระเงินแล้วมีการกดยกเลิกอะไรเงี้ยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ โอเคอยู่เนาะนี่อันนี้ก็ให้เราได้ดูกันว่าอ๋อเรามาเช็คข้อมูลแบบนี้ได้จากในนี้ว่ามีลูกค้าสั่งซื้อนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหม นะครับ อันนี้ก็เป็นระบบที่เราสามารถใช้ dropship นะครับ สั่งซื้อสินค้าให้กับลูกค้าได้ แล้วก็อันนี้เราก็สามารถเข้ามาจิ้มเอาไว้แล้วเราก็ เอาไว้ส่งแล้วก็เช็คให้กับลูกค้า ได้เลยนะครับ ว่าอ๋อเนี่ยฉันสั่งซื้อสินค้าให้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะครับ ก็ เรียบร้อยเดี๋ยวอันนี้ผมจะแคปเอาไว้นะครับ ข้อมูลลูกค้า โอเค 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 นะครับ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการสั่งซื้อสินค้าแบบ dropship นะครับ เพราะฉะนั้นก็หวังว่าวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังหารายได้เสริมอยากมีรายได้นะครับ ก็ลองมาดู Application youpik เนี่ยก็สามารถที่จะ สร้างรายได้ให้กับเราได้นะครับ เพียงแต่ว่าวันนี้เราจะต้องรู้ก่อนว่าวันนี้เราอยากทำ ธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการขายของจริงๆหรือเปล่า แล้วเราอยากมีรายได้เสริมจริงๆหรือเปล่า ประเด็นคือจริงๆเราต้องถามว่าตัวเราเองอยากมีรายได้เสริมจริงๆหรือเปล่า ถ้าเราอยากมีรายได้เสริมจริงๆคือ ไม่ต้องคิดเยอะครับ ลงมือทำให้เยอะทำให้มาก แล้วเดี๋ยวผลลัพธ์มันจะตามมาเอง มันไม่ได้ลงมือทำวันนี้พรุ่งนี้ปลืนแล้วได้ผลลัพธ์เลยนะครับ มันต้องทุกอย่างมันต้องใช้เวลาหนึ่งคือลูกค้าต้องเชื่อมั่นในศักยภาพของคุณว่าเฮ้ยคุณเนี่ย สามารถ มีความน่าเชื่อถือการสร้างตัวตนของคุณมันดีแค่ไหนอะไรเงี้ยนะครับเนาะโอเคก็ ก่อนจากกันไปเหมือนเดิมครับ ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอออกไป เพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังมองหาโอกาสนะครับ โอเคแล้วเจอกันในวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ